อาการดับแห่งความทุกข์อีกปริยายหนึ่ง ในวงเล็บ พระผู้มีพระภาคเมื่อประทับอยู่ในที่หลีกเร้นแห่งหนึ่ง ได้ทรงกล่าวธรรมปริยายนี้ตามลำพังพระองค์ว่า เพราะอาศัยซึ่งจักษุด้วย ซึ่งรูปด้วยจึงเกิดจักษุวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ คือตาบวกรูป บวกจักขุวิญญาณ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นแล จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสะ อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ในกรณีแห่งโสตะ มานะ ชิวหา กายะ และมนะ ก็ได้ตรัสต่อไปอีก ซึ่งมีข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งจักษุทุกตัวอักษร ต่างกันแต่ชื่อเท่านั้น โดยสมัยนั้นแล ภิกษุองค์หนึ่ง ได้ยืนแอบฟังพระผู้มีพระภาคอยู่ พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นภิกษุนั้นแล้ว ได้กล่าวกับภิกษุนั้นว่า ภิกษุ เธอได้ยินธรรมปริยายนี้แล้วมิใช่หรือ ภิกษุ เธอจงรับเอาธรรมปริยายนี้ไป เธอจงเล่าเรียนธรรมปริยายนี้ เธอจงทรงไว้ซึ่งธรรมปริยายนี้ ภิกษุ ธรรมปริยายนี้ประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์แล